สวัสดีค่ะ ป้าชมพู่ ป้าทับทิม ทูป้าวาไรตี้นะคะ ทุกวันเสาร์ หกโมงเย็นถึง หนึ่งทุ่มนะคะ พบกันเป็นประจำนะคะ ทางวิทยุครอบครัวข่าว สทร เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หก นะคะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยยังสามารถดูทาง Facebook Live นะคะ ของวิทยุครอบครัวข่าว สทร เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หก และเพจป้าชมพู่ ป้าทับทิม ทูป้าวาไรตี้นะคะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยยังสามารถที่จะติดตามชมย้อนหลังได้จากทาง YouTube ป้าชมพู่ ป้าทับทิม ทูป้าวาไรตี้ด้วยนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เราก็จะนำสาระความรู้เนี่ยหรือว่าบันเทิงต่างๆเนี่ยมาเล่าสู่กันฟังนะคะ สำหรับวันนี้เนี่ยคนที่ดูทาง Facebook Live เนี่ยก็อาจจะมองเห็นว่าเอ๊ะเราไปเหมือนกับไปนอกสถานที่นะ จะเป็นเป็นแบบกำลังนั่งรถไปอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยวันนี้เนี่ยเราก็จะพาไปที่มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงนะคะ และก็จะพาไปเที่ยวจังหวัดเชียงราย ซึ่งเทปนี้นะคะเราได้บันทึกไว้ตั้งแต่เอ่อเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ ก็คือปีที่แล้วนะคะ ก็เพิ่งได้มีโอกาสที่จะนำมาให้ดูกันวันนี้ ซึ่งป้าชมพู่ป้าทับทิมนะคะ ก็ได้รับเกียรติจากทางสำนักวิชาวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงนะคะ ให้ไปทำเวิร์กช็อปนะคะ สร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆปีหนึ่งนะคะ นักศึกษาที่เพิ่งเข้ามาเริ่มเรียนนะคะ เพื่อที่จะได้ เอ่อ ได้รับมุมมองใหม่ๆ มี mindset ใหม่ๆ ในการใช้ชีวิตในมหาลัยนะคะ แล้วก็เราก็เลยดีไซน์ขึ้นมานะคะ เป็นเวิร์กช็อปที่ใช้ชื่อว่า Design Your Better Life with Dream Model นะคะ ซึ่งเป็นโมเดลที่ป้าชมพู่ป้าทับทิมนะคะ ซึ่งเป็น Certified Coach อาชีพของ เอ่อ International Coach Federation นะคะ หรือสหพันธ์การโค้ชนานาชาตินะคะ เอ่อ ออกแบบ เอ่อ หลักสูตรนี้ขึ้นมาเองนะคะ ซึ่งเราจะพูดถึงกลยุทธ์ สาม ซี สู่ความสำเร็จนะคะ เพื่อให้ได้ชีวิตที่ใช่อย่างที่คุณต้องการนะคะ รวมทั้งวิธีคิด mindset ที่ดึงศักยภาพต่างๆของคุณออกมาออกจาก comfort zone นะคะ สร้างแรงบันดาลใจได้ด้วยตัวเอง แล้วก็เทคนิคการตั้งเป้าหมายสู่ความสำเร็จด้วย Dream Model นะคะ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็ได้ไปชมสวนพฤกษศาสตร์ด้วยนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เราต้องพูดไหมคะ <laughs> เรดิโอ
<laughs> ต้องพูดถูกต้องแล้วค่ะวันนี้
ค่ะวันนี้พาคุณป้าสองป้านะคะ ป้าทับทิมกับป้าชมพู่นะคะ
ค่ะ
เข้ามาสักการะนะคะวิหารพระเจ้าล้านทองค่ะ
ค่ะ
ที่มหาลัยแม่ฟ้าหลวงค่ะ
ค่ะอาจารย์แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ค่ะอาจารย์ธลักษณ์โตวรานนท์นะคะ อาจารย์จากสำนักวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ
ค่ะ
มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงวันนี้ก็คือสำนักวิชาวิทยาศาสตร์เราได้เชิญ คุณป้า ป้าทับทิมกับป้าชมพู่นะคะ มาสร้างแรงบันดาลใจค่ะในการใช้ชีวิตในมหาวิทยาลัยของนักศึกษา
ค่ะ
สำนักวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็เลยวันนี้อาจารย์ก็เลยพามาชม
เพราะอาจารย์เป็นหัวหน้าสวน
ที่
หัวหน้า
พฤกษศาสตร์
หัวหน้าสวนพฤกษศาสตร์นะคะ
หัวหน้าสวนค่ะ
นี่แหละค่ะ ร่มรื่นมาก ใครที่มีโอกาสได้มาเที่ยวเชียงรายเนี่ยก็เปิดให้ประชาชนทั่วไปได้เข้าด้วยไหมคะอาจารย์
เปิดเปิดค่ะเข้ามาได้ตลอดเวลานะคะแต่เรามีเวลาปิดนิดนึงก็คือห้าโมงเย็นค่ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ที่มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง
นะ นึกถึงตอนช่วงหน้าหนาวนะ จะต้องแบบว่าร่มรื่นมากๆตอนนี้
ถ้าเกิดมา มาสักการะ
อาจารย์ ค่ะ
พระเจ้าล้านทองที่นี่แล้วนะคะแล้วก็คือมีต้นศรีมหาโพธิ์ด้วยเดี๋ยวจะพาไปดูต้นศรีมหาโพธิ์ต้นนี้คือมาจากเอ่อเดี๋ยว
ค่ะ ค่ะ ประเทศไหนดีคะ
ก็
<laughs> นี่เปล่าคะนี่เปล่าคะ
เราเราเราไปตัดต่อใช่ค่ะต้นศรีมหา
อ่า มีป้ายบอกรายละเอียดที่ต้นไม้นะคะ โอเค
ศรีมหาโพธิ์นี้ก็คือมาจากศรีลังกาเลยค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
ค่ะวันนี้เราก็ได้มาสักการะนะคะต้นศรีมหาโพธิ์ต้นนี้
ค่ะ
ต้นศรีมหาโพธิ์นี้คือเรานำมาจากพุทธคยาที่ประเทศอินเดียนะคะแล้วก็พระเทพมาทรงปลูกนะคะเมื่อวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
ค่ะ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ต้นโพนี้เป็นต้นโพอันเป็นหน่อเนื้อเดียวกันกับต้นโพพุทธคยาประเทศอินเดีย
โพพุทธคยา ใช่ค่ะ
สวยงามมากค่ะ
ต้นนี้ก็อายุประมาณสิบ สิบสองเอ้ยสิบเอ็ดปีนะคะก็คือดูว่าเอ่อเจริญเติบโตเร็วมากๆเลย
ค่ะ อืม ออกสีทองทองด้วยเนาะ
ค่ะ
อืม วิวสวยงามมากนะคะ อาจารย์พาชมหน่อยค่ะ ที่นี่คือ
ค่ะพาชมวิหารก่อนนะคะ
ค่ะ
แต่คือทราบคร่าวๆก็คือออกแบบก็คือเป็นของล้านนาเนี่ยค่ะ
ค่ะ
นี้คือที่ไหนคะอาจารย์
อันนี้ก็คือวิหารวิหารพระเจ้าล้านทองนะคะเป็นที่ประดิษฐานของเอ่อพระพุทธรูปค่ะ
ค่ะ
พระเจ้าล้านทองนะคะการออกแบบสไตล์คือเป็นแบบล้านนานะคะก็คือออกแบบคล้ายๆกับที่หอคำของเอ่อหอคำที่อยู่ในงานพืชสวนโลกค่ะ
อืม ค่ะ
เดี๋ยวเราเข้าไปนมัสการเอ่อพระเจ้าล้านทองด้วยกันค่ะ
อืม ค่ะ ได้ค่ะ เราต้องถอดรองเท้าก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยออกมาชมด้านนอกนะคะ
ค่ะ
เชิญเลยค่ะ ข้างในนะคะก็จะมีพระพุทธรูปอยู่
พระพุทธรูปค่ะ
นะคะ พระเจ้าล้านทองเฉลิมพระเกียรติองค์นี้ มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงได้จัดสร้างขึ้นตามรูปแบบของพระเจ้าล้านทอง ซึ่งเป็นพระพุทธรูปศิลปะสมัยปาละวะ พระประธานในพระอุโบสถวัดพระแก้ว พระอารามหลวง อำเภอเมืองเชียงราย จังหวัดเชียงราย ในโอกาสที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเจริญพระชนมายุ ห้าสิบ พรรษา ในปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และได้รับพระราชทานพระราชานุญาตให้อัญเชิญมาประดิษฐานเป็นพระพุทธรูปประจำมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงค่ะ หากท่านมีโอกาสได้กราบพระเจ้าล้านทองเฉลิมพระเกียรติ ซึ่งประดิษฐานเป็นพระประธานในวิหารพระเจ้าล้านทอง จะได้ชื่นชมในความงดงามและเปี่ยมด้วยบุญบารมีขององค์พระ เสมือนหนึ่งสายพระเนตรทอดต่ำลงมาที่ผู้เข้าไปสักการะกราบไหว้อยู่ตลอดเวลา พระพักตร์ที่อิ่มเอมและพระโอษฐ์ที่แย้มด้วยพระเมตตาก่อให้เกิดความอิ่มเอมใจยิ่งนัก ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่วิหารพระเจ้าล้านทองนะคะ ซึ่งถ้าเกิดมองออกไปเนี่ยก็จะเห็นวิวทิวทัศน์ที่ด้านล่างเนี่ยจะเป็นที่ตั้งของคณะต่างๆ เดี๋ยวเราจะไปสวนพฤกษศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษากันค่ะ ตรงสวนพฤกษศาสตร์นี่เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นเป็นส่วนที่อยู่ในส่วนของมหาลัยใช่ไหมคะ
ในมหาวิทยาลัยใช่ค่ะ มหาวิทยาลัย เอ่อ เรามีพื้นที่ทั้งหมดประมาณ ห้าพัน ไร่ค่ะ
อืม
แล้วก็ท่านอธิการก็มีดำริว่าให้ทำ เอ่อ มหาวิทยาลัยเป็น เอ่อ มหาวิทยาลัยในสวน
ค่ะ
ค่ะ
สวยมาก
เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นในพื้นที่มหาวิทยาลัยทั้งหมดก็จะนับได้ว่าเราสามารถจัดให้เป็นสวนพฤกษศาสตร์ได้หมดเลย แต่เราจะมีพื้นที่ส่วนหนึ่งประมาณสัก
ค่ะ
สองพัน ไร่ที่เอาไว้ทำ เอ่อ สวนต่างๆนะคะ
ค่ะ
ในสวนพฤกษศาสตร์ของเราเนี่ยเราจะมีการจัดแสดงสวนย่อยๆนะคะ อยู่ประมาณสัก สิบสอง สวน เดี๋ยวเทศจะพาไปเยี่ยมชม
ค่ะ อืม แล้วที่เห็นตรงนั้นก็คือจะเป็นอาคารเรียนของเด็ก
ใช่ ตรงนั้นที่เราเห็นก็คือเป็นอาคารเรียนรวมค่ะ
นักศึกษา
ตอนนี้ต้นไม้ใหญ่หมดแล้ว
ค่ะ ดีมากๆเลย
ค่ะ
แล้วก็เห็นอาจารย์บอกว่ามีมีเป็นแบบกิจกรรมที่จะต้องให้นักศึกษาเนี่ยได้มีการปลูกต้นไม้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เนื่องจากว่า เอ่อ มหาวิทยาลัยของเรานะคะ
ค่ะ
เอ่อ สร้างในชื่อในพระนามของมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงนะคะ
ค่ะ
แล้วเราก็
ค่ะ
เอ่อ สนองพระราชปณิธานของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีค่ะที่ทรงมีให้ไว้
ค่ะ ค่ะ
ให้ไว้ก็คือในเรื่องของการปลูกป่าสร้างคนค่ะ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้น
อืม
เอ่อ เราก็จะมีนโยบายก็คือว่าน้องใหม่ปีหนึ่งทุกๆคนเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ก็คือจะได้
ค่ะ
เอ่อ เข้ามาเรียนในมหาวิทยาลัย ทุกคนก็คือจะได้ปลูกต้นไม้อย่างน้อยคนละหนึ่งต้นค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ก็ครบรอบ ยี่สิบ ปีแล้ว
ค่ะยี่สิบปี
นะต้นไม้ก็ใหญ่โตแล้วก็ดีนะเป็นการปลูกแบบเขาเรียกอะไรปลูกจิตสำนึกเนาะ
ค่ะ ใช่ เป็นการสร้างจิตสำนึกให้
อืม
ให้นักศึกษาทุกคนเราได้เอ่อ
ค่ะ
รักและก็หวงแหนทรัพยากรธรรมชาตินะคะ
ค่ะ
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 บางทีอาจจะแบบว่ากลับมาแล้วก็แบบอุ๊ยนี่ต้นไม้ที่ฉันปลูกไว้นะ
ใช่ค่ะ แม้
<laughs>
มาดูนะมาเยี่ยมนะ
แต่ อาจารย์ใหม่ที่เข้าก็ต้องปลูกด้วยนะคะ
อา
ใช่ค่ะ
อาจารย์ <laughs>
<laughs> ดีเลยค่ะเพราะว่าเข้ามาเนี่ยเห็นความร่มรื่นเขียวขจีเลยชอบ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อืมยิ่งถ้าเกิดแบบว่าตอนอ่าอะไรล่ะฤดูหนาวอะไรเงี้ยนะเด็กๆที่มาเรียนที่นี่น่าจะแบบว่าโอ้โฮมีความสุขเนาะ
ค่ะ <chuckles>
<laughs> นะ
หน้า
ใน
อากาศ
หนาว
ใช่อากาศดี
ดีอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะอากาศดี
ค่ะ อากาศเย็นค่ะมีหมอก
อากาศดีเย็นสบายมีหมอก
ค่ะ
มีหมอกเยอะค่ะ
ค่ะเดี๋ยวอาจารย์จะพาไปชมสวนพฤกษศาสตร์นะคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวจะพาเข้าไปชม
ไปค่ะตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะอาจารย์ขา
เอ่อ ตอนนี้เรามาถึงสวนพฤกษศาสตร์มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงเฉลิมพระเกียรติ
ค่ะ
แปด แปดสิบ พรรษามหาราชาแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สวนแห่งนี้ก็คือเรา เอ่อ สร้างขึ้นเมื่อ สิบ ปีที่แล้วนะคะ
ค่ะ
เอ่อ เรา เอ่อ สร้างเมื่อปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นปีที่ในหลวงในรัชกาลที่ เก้า ค่ะ ทรงมีพระชนมายุครบ
ค่ะ
แปดสิบ พรรษาค่ะ
อืม ค่ะ เป็นไงบ้างคะอาจารย์ อาจารย์จะพาไปชมที่ไหนบ้างไป
ก็เดี๋ยววันนี้จะพาไปในสวนพฤกษศาสตร์แห่งนี้นะคะ เราก็จะมีสวนย่อยๆ ไว้จัดแสดง เอ่อ โชว์พันไม้ต่างๆนะคะ ที่เรารวบรวมได้ทั้งภายในประเทศและก็ต่างประเทศ
ค่ะ
สวนแรก เอ่อ จะเป็นสวนสมุนไพรค่ะ ในสวนนั้นเราก็จะมีการรวบรวม
ค่ะ
เอ่อ พันธุ์พืชสมุนไพรของไทยนะคะ ไว้ได้ประมาณ สามร้อยห้าสิบ ชนิด
ค่ะเอาเลยค่ะ
ก็จัดแสดงอยู่ในพื้นที่ประมาณสัก สิบเก้า ไร่
อื้อฮือ
ค่ะ เราจะเดินทั้งสิบเก้าไร่ไหมคะ
<laughs> ถ้าเราเดินเราคงต้องใช้เวลาเกือบเป็นวันค่ะ โดยปกติแล้วถ้าเกิดมี
<chuckles>
มีเวลานะคะ สำหรับ เอ่อ เดินชมทริปสั้นๆ เฉพาะ
ค่ะ
ค่ะ
ในสวนสมุนไพรนะคะ ก็ประมาณสักหนึ่งชั่วโมงค่ะ
ค่ะ อ๋อ
คนที่อายุน้อยที่สุดที่เคยมาเดินก็ราวๆสักประมาณ
อืม
แปดสิบ นะคะ
อ๋
อ๋อ
<laughs> เคย
อ
ค่ะ เพราะว่าที่สวนแห่งนี้ค่ะ ก็จะมีชมรมผู้สูงอายุอะค่ะ สำ
อ๋อ
เอ่อ ที่ภายในจังหวัดอะค่ะก็
ค่ะ
เอ่อ มาศึกษา เขาเรียกว่ามาแลกเปลี่ยนความรู้ในเรื่องของพืชสมุนไพรด้วยกันค่ะ
ค่ะ
ก็เข้ามาเยี่ยมชมในสวนสมุนไพรของเรา ท่านก็เดินชมอยู่ในสวนเราประมาณสักหนึ่ง หนึ่งชั่วโมงค่ะ
อืม
แล้วส่วนที่สองก็คือเป็นสวน เอ่อ จัดแสดงเพื่อการเรียนรู้
ค่ะ
เอ่อ พันไม้ต่างๆ เรียนเกี่ยวกับ
ค่ะ
เอ่อ สายวิวัฒนาการของพืชนะคะ ว่า
อืม
พืชเราในอดีตเนี่ยมีพืชชนิดใดเกิดขึ้นมาก่อนแล้วก็หลัง
ค่ะ
เราเรียกสวนนี้ว่าสวนวิวัฒนาการค่ะ
อ๋อ ด้านหน้านี่เอง
ด้านหน้าค่ะ ใช่
แหม วันนี้เหมือนรู้ยังไงก็ไม่รู้นะ ใส่รองเท้าผ้าใบมานะ <laughs>
<laughs> ค่ะ ส่วน ส่วนสวนที่สามที่เราไปได้เยี่ย ที่เราจะไปเยี่ยมชมเนี่ยคือเราเรียกว่าอุทยานไม้ดอกค่ะ
ค่ะ
ใน ในสวนนี้นะคะ ก็คือจะเป็นการรวบรวมพันไม้ที่มีตามบทเพลงอุทยานดอกไม้จำนวนประมาณ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อ สี่สิบแปด ชนิด ในสวนแห่งนี้นะคะ
ค่ะ
คือนอกจากเราได้รับ เอ่อ ความรื่นรมย์ชมพันไม้ละ เรายังมีบทเพลงอุทยานดอกไม้
ค่ะ
เอ่อ เปิดให้ฟังไป เอ่อ ไปพร้อมกันนะคะ แต่วันนี้
อืม
เอ่อ ไฟยังไม่มา <laughs> เรา เราอาจจะต้องเปิด YouTube หรือว่า เออ ไม่ ไม่ ต้องให้ ต้องให้ป้าทับทิมกับป้าชมพู่ร้องอุทยานดอกไม้
<laughs> เดี๋ยวเราก็จะต้องร้องแบบเพลงในยุคของเรา
เออ
เออเออ
มวลเถาวัลย์ป่าใบเขียว <laughs>
ป่ะ โอเค อันนี้หนูทันค่ะ ดอกไม้ป่า <laughs> ทีนี้ข้างล่างจริงๆแล้วถ้าไปเยี่ยมชมเราจะได้ดูพันไม้เล็กๆอะค่ะเพราะว่า
ค่ะ
เอ่อ พันไม้ที่ ที่เกิดมา มาก่อนเนี่ยคือจะเป็นพันไม้ เอ่อ ที่ ที่มีการเจริญเติบโตไม่ซับซ้อนนะคะ
ค่ะ
เนี่ยจัดแสดงอยู่ข้างล่าง
อัน ที่ที่นี่เวลาเข้ามาจะมีแบบว่า
คนพาเปล่า?
ผู้คนพา
เหมือน เหมือนอย่างเงี้ย
คนมาเกิดอยากจะมีแบบคนแนะนำอะไรอย่างเงี้ย
มีค่ะมี อ๋อค่ะ เราก็จะมีวิทยากรนะคะถ้าเกิด
ค่ะ
ถ้าเกิดเอ่อ
อ๋อ
ถ้าเกิดท่านไหนถ้ามาเยี่ยมชมแล้วต้องการวิทยากรเพื่อให้ความรู้เนี่ยก็คือมา
ค่ะ
เอ่อ ติดต่อสอบถามได้ที่สำนักงานสวนพฤกษศาสตร์ แต่
ค่ะ
สวนพฤกษศาสตร์ของเราเองเราก็จะมี เอ่อ จัดเอ่อจัดป้ายความรู้ให้
ค่ะ
ก็คือจะมีป้ายแสดงพันไม้
ค่ะ ตามป้ายต่าง
อ๋อค่ะ
ต่างๆแล้วก็จะมีองค์ความรู้นี่คือเราก็ใช้เอ่อเพื่อให้มาศึกษาเรียนรู้เอ่อความรู้ทางพฤกษศาสตร์ได้ด้วยตนเองนะคะ เราก็จะมีคิว
ค่ะ
อาร์ code ประจำแต่ละต้น
อื
ก็ใช้เทคโนโลยีได้
ม <chuckles>
ตอนนี้ก็พัฒนาไปถึง เอ อาร์ code
อ๋อ เอ อาร์ Code เป็นไงคะ?
เอ อาร์ code ก็คือมันจะมากกว่า
คิวอาร์
เอ่อคิว อาร์ นิดนึงก็คืออาจจะเป็นแบบสามมิติอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
มีการพูดมีอะไรให้เรา
โอ้โฮ
ได้
อย่างงี้ต้องเรียกว่า เดี๋ยว ๆ ๆ ต้องให้อาจารย์พา
เป็น Digital Botanical Garden ด้วยนะคะ
ให้ไปดูนะคะ
เดี๋ยวเราเราเข้าแต่ว่าต้องเข้าไปดูตรงจุดเอ่อ
ใส่
สวนสมุนไพร
ใส่เดี๋ยว
ตอนนี้คนพูดก็เหนื่อยหอบไปด้วยเพราะว่าทางขึ้น
ๆนะ
แล้วตอนนี้สวนสมุนไพรอยู่ไหนคะอยาก
มันก็จะขาด
เดินขึ้นเขา
เห็น
อะไรนะคะ
ไปด้วย
สวนสมุนไพรอยู่ไหน
อยู่ทางล่างอะค่ะตรงนั้นนะคะ เราไปก่อนเราไปอุทยานไม้ดอกก่อนไหมคะเพราะเราจะ
อยากเห็น
อ๋อโอเค
ถึงครึ่งทางแล้ว
โอ้นี่ครึ่งเพิ่งครึ่งทางเลยค่ะ
จริงๆถนนเส้นนี้มันคือเราจัดสวนทั้งหมด ถนนเนี่ยยาวประมาณ สี่จุดห้า กิโล ระหว่าง สี่จุดห้า กิโลเนี่ยเราจะมีสวนย่อยๆประมาณสัก สิบสอง สวน ตอนนี้เราเดินยังไม่ถึง
เราเรา
ห้าร้อยเมตร
เราจะได้ไปกินบัวลอยใช่ไหมคะ
จะ เราจะกินบัวลอยทันไหมคะอาจารย์
ได้กินบัวลอยทันใช่ไหมคะ
อ่ะ
เดี๋ยวเราต้องทันค่ะ
อ่ะ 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 นี่ อ่ะ อาจารย์บอกว่ามาถึงครึ่งทางแล้ว
หอบเลยค่ะ
เราก็ได้ยินเสียงอาจารย์หอบไปเรื่อยๆ
ยังยังค่ะยังไม่ถึงครึ่งค่ะ
อาจารย์นี่ต้นอะไรคะที่เป็นแบบสีแดงๆเขียวๆเนี่ย
หนึ่ง จริงๆอันนี้เป็นต้นคริสติน่าค่ะ ก็คือเป็นไม้
โอ้พี่ซีน่าโตมากเลย
ส่วนใหญ่ก็คือเป็นไม้ อันนี้คือไม้ประดับที่ภูมิทัศน์ใช้ทั่วไปเราเราปลูกมาเพื่อมากั้นบังสายตานิดหน่อยค่ะ
อืม อืม ต้นคริสติน่า นะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวขอไปถึงจุดก่อนนะคะ
เหนื่อย เพราะว่าปกติลืมไปว่าได้ขึ้นตรงนี้จริงๆเราต้องรถไปจอด
<laughs> อาจารย์ยังทันนะอาจารย์
อาจารย์ยังทันเอารถไปจอด
เอารถไปจอดค่ะนึกว่าจะเดินลงตรงนี้นะคะ
เดี๋ยวจะลงตรงนี้เหรอคะ
นี่
นี่นี่
นี่ทำไง ให้เรารออยู่ตรงนี้ป่ะ
ไม่จริงๆไปดูไปดูต้นเล็กๆเพราะพี่เห็นต้นไม้เล็กๆไหม
เออ เห็น อ่ะไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีทางลงตรงนี้อยู่อันนึงเราผ่านมาแล้วหรือยัง
จะไหวเหรอ ตอนนี้เราก็มาถึงที่สวนสมุนไพรแล้วค่ะ
สวนสมุนไพรค่ะ
อาจารย์จะพาป้าชมไปที่ไหนคะ
วันนี้ก็คือ
ไปหาสมุนไพร
<laughs> ตอนนี้
การเข่าย่อมีมีมีแก้เคล็ดขัดยอกอยู่ค่ะ
มีป่ะ เป็นเป็นถุงอะเป็นถุงน้ำที่บ้านมีพับพลึง
อ๋อเป็นถุงน้ำนะคะเดี๋ยวหนูเอา เอาพับพลึง
ต้องเอาต้องเอามามามา
มาประคบ
มาคบ
คบเอาเดี๋ยวเอาลูกประคบไปไหมคะมันมีลูกประคบอยู่ข้างบนห้อง
ย่างไฟ ฮะ
อ
อ๋อเหรอฮะ
ค่ะเดี๋ยวเอาให้ลองไป
ืม อ่า
ถ่ายรูปหน่อยค่ะ
อ่า ตอนนี้ส่วนตัวแล้วนะคะส่วนตัว
ส่วนตัวแล้ว
ส่วนตัวส่วนตัว
แล้วนะคะส่วนตัว
ไม่ไม่
ส่วนตัว
จะได้
สวนสมุนไพรนิดนึงไป
<laughs>
สวนสมุนไพรนิดนึงค่ะ
ส่วนตัวคือจะได้รูปประคบแล้วค่ะ
อ่าดีค่ะ
<laughs> อ่ะค่ะ
ไทยนะคะแต่ว่าเราก็เรียกสวนเอ่ออีกอีกในชื่อหนึ่งว่าสวนแห่งภูมิปัญญาไทยเพราะเป็นการเอ่อถ่ายทอดองค์ความรู้ในเรื่องพืชสมุนไพรนะคะมาตั้งแต่ของบรรพบุรุษ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ่ายทอดจากชนรุ่นหนึ่งไปสู่อีกรุ่นหนึ่งค่ะ
ค่ะ
นี่จารย์จะพาไปดู
วันนี้เราเดี๋ยวเราไปดูสมุนไพรลานนากันค่ะ
ค่ะ
ว่ามีอะไรบ้างนะคะ
อืม นี่ถ้าเกิดเข้ามาในสวนก็จะเห็นต้นไม้ต่าง ๆ นะคะ ติดชื่อไว
ใช่ค่ะ อย่างที่บอกที่ว่าเป็นเอ่อสวนพฤกษศาสตร์ที่เราสามารถเรียนรู้ได้ตัวได้ได้ด้วยตัวเองนะคะ
้ มีคิวอาร์โคด
ตรงนี้ก็คือจะเป็นป้ายเอ่อ คิว อาร์ code เพราะว่าป้ายสมุนไพรแต่เดิมเนี่ย โดยส่วนใหญ่แล้วก็จะมีแค่ชื่อแนะนำชื่อให้รู้จักสรรพคุณเล็กน้อย
ค่ะ
ว่ามีอะไรบ้าง แต่ว่ารายละเอียดที่มากกว่านี้ก็ไปหาอ่านเอาใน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 
ค่ะ
คิว อาร์ code แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังจะพัฒนาเป็น
อืม
เอ อาร์ code เพราะว่าบางทีเรามาตรงนี้เราอาจจะเห็นต้นเราไม่เห็นดอก
ค่ะ
ก็ เอ อาร์ ก็พัฒนาให้เราเห็นส่วนต่างๆได้อีกด้วยนะคะ
อืมโอเค
แล้วก็จะได้ข้อมูลที่เพิ่มมากขึ้น
ทริปเชียงรายนี้นะคะ
ค่ะ
เป็นการถ่ายทำ
ข้อมูล
ค่ะ
เมื่อปีที่แล้วนะคะ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบ
ตัวหนังสือ
ค่ะ
สอง ค่ะ
เราก็เข้าสู่สมุนไพรพื้นบ้าน
ลานนา
ลานนานะคะ
อ่าอันนี้หญ้าหนวดแมว
อืม
อันนี้แก้ปัสสาวะค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราเข้า
อืมโอ้โฮ
มีย่าหนวดแมว
นี่
หญ้าหนวดแมวค่ะอันนี้อาจจะยัง
หญ้าหนวดแมว ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราไปดูตรงนี้
ค่ะ นี่เราจะมีสักกี่ชนิดคะอาจารย์ที่อยู่ในสวนของร้าน
ในนี้เรามีประมาณสักห้าห้าสิบชนิดค่ะ
ห้าสิบชนิด
ก็ค่อยๆรวบรวมไปค่ะจริงๆแล้วพืชสมุนไพรลานาก็มีอยู่เยอะแต่เราก็จัดแสดงในส่วนที่เราพอจะรวบรวมได้ก่อนนะคะ
อืม เหมือนแหล่งรวบรวมความรู้ไว้เนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
ไม่ให้มันหายไปไหน
เป็นการรวบรวม
อา
ตัวอย่างที่มีชีวิตนะคะก็คือเราปลูกจัดแสดงหรือว่าอยากจะให้ดมกลิ่น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอ่อดูสิเขาตัดซะกุดหมดเลยอันนี้ไม่มีดอกอยู่นะคะ
ค่ะ อันนี้คืออะไรคะอาจารย์?
ต้นหอมไก่ค่ะ
ต้นหอมไก๋
ก็คือช่อดอกเอ่ออันนี้อันนี้ดอกใช่ไหม
ไว้ ไว้กินกับอะไรหรือยังไงนี่?
เอ่อหอมไก่จริงๆช่อดอกมันจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆค่ะเนี่ยค่ะเริ่มเริ่มเป็นช่อดอกแล้ว
อืม ค่ะ
ดอกเอ่อเป็นตุ่มสีขาวๆเล็กๆค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตลืมเงากระตุ้น
หอมไก๋
หอมไก่ค่ะ
ค่ะ เป็นยาขับเหงื่อแก้ไข้ นำมาชงดื่ม
ใช่ค่ะ
ระงับอาการเกร็งของกล้ามเนื้อ
ค่ะหรือนอกจากนี้แล้วก็คือเอ่อเป็นเราสามารถใช้ดอกเนื่องจากว่าดอกมันมีกลิ่นหอมอ่อนๆเนี้ยค่ะก็ใช้มาเป็นส่วนใหญ่แล้วก็คือใช้ทัดหูกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นะคะ ค่ะ อ๋อค่ะ
เป็นเครื่องประดับสมัยก่อน
อา นะคะ ก็ถ้าเกิดดอกปีบไม่มี อยากเป็นกาสะลองก็เอา
มีดอกปีบก็มีค่ะ อยู่ข้างหน้าเดี๋ยว
ดอก หอมไก่ติดไปก่อน
หอมไก่
อุ๊ย เออ เดี๋ยว มี มีนี่ด้วยเหรอคะ
อะไรคะ
ดอกปีบ
มีค่ะต้นปีบ
พาไปดูเลยค่ะ อยากจะเป็นฝาแฝดกับป้าชมพู่
อ๋อ
อ๋อ
<laughs>
อยู่ด้านหน้า
อยู่ด้านหน้าตามถนนนะคะ
อยู่ด้านหน้าอ๋อ อ๋อ อยู่ตามถนน
ถนนทางเข้ามหาวิทยาลัยจะมีต้นกาสะลองปลูก
โอ
ปลูกอยู่ตรงต้รงริมเดี๋ยวเราไว้คนขอ
ค่ะ
อืม กำลังฮิตกำลังฮิต
จริงๆอยากจะพามาดูต้นคาวตองอ่ะ
ตรงนี้ดอกสีม่วงนี่คือ
ค่ะ
อัคคีทวารค่ะ
ดอกอะไรคะ
อืม
จำเห็นนะอัคคี
นี่
อัคคีทวารค่ะ
ต้น
เป็นเป็นสมุนไพรด้วยใช่ไหมคะ
โอเค
ค่ะเป็นพืชสมุนไพรค่ะจำ ไม่สีดวง
นี่ค่ะ
อัคคีทวาร
อัคคีทวารใบรากต้นใช้เป็นยารักษาริดสีดวงทวาร
ชื่อก็บอกเลยอะ
สวยจังเลย
รากช่วยทำให้เสมหะแห้ง ช่วยให้ช่วยระบบทางเดินหายใจแก้หอบหืดอาการไข้ อาการไอแก้ไข้ ใบแก้อาการปวดศีรษะ โอ้โห
นี่อันนี้มันยังคือมัน
สรรพคุณ เยอะมาก
อยากให้ดมกลิ่นอันนี้ค่ะจริงๆมันจริงๆมันสวยนะคะแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
มันลองลองขยี้ดมได้ไหมคะ
ผัก ผักคาวตอง
ผักคาวตอง
อ่ะ
อยากให้พี่ชมพู่
มา เดี๋ยวป้าทิมดมดู
คาวตองน่าจะมีกลิ่นคาว
อื
มีกลิ่นแบบไหนคะ ไหนขอดมหน่อยได้ไหมคะ
ม
มันจะต้อง
ใช่
ใช่ไหมต้องมีกลิ่นคาวอ่ะ
อืม ทำไมมันกลิ่นคาวอะคะ
ใช่ เขาไว้ทานกับลาบเพื่อดับกลิ่นลาบไป
อ่ะ
อืม
แบบ
ป้าชมดมสิ
เป็นไงคะ
กลิ่นคาว
สมชื่อนะคะคาว
สมชื่อ
อ่าใช่คาว
ตองค่ะ
คาวตอง
ตอง
อืม ค่ะเอาไว้ดับกลิ่น
ค่ะ เอาไว้ดับกลิ่นส่วน
ไป พากันไป
พากันไปต่อมีตรงไหนอีกเดี๋ยว
ต่อค่ะ
<laughs> ไม่รู้จะส่งยังไง
นี่คือใบโปร่งฟ้านะคะ
ใบโปร่งฟ้า
อืม
อาจารย์ก็
หวานใช่ไหมคะปลาแรมปลาแรม
เด็ดมาให้ชิมนะคะ
หวานมิ้นเลยอ่ะ
ค่ะใช่
มันมี
อืม
เหมือนเคี้ยวหมากฝรั่งเลยอ่ะ
ใช่ค่ะเขาไว้
ค่ะ
สำหรับให้คนเคี้ยวแก้พวก
อุ๊ย
เหมือนเคี้ยวหมากฝรั่งจริง
อร่อยอะ
อร่อยอร่อย
ค่ะ
อร่อยอะ
หวานใช่ไหมคะหวาน
ใช่
เข้ามาประกอบกันกับเป็นลูกยาอมไว้สำหรับสำหรับคนที่จะอดบุหรี่อะค่ะ
อืม อืม
อันนี้ก็คือต้นมะแขวนหรือเราเรียกว่ากำจัดต้นนะคะเราไว้ใช้รับเอ่อ
มะแขวนนะ
อืม
นอกจากไว้ลากขับลมอะไรแล้วนะคะก็คือผลเนี่ยเราก็กินไว้ในการช่วยช่วยย่อยเพราะเนื่องจากว่ามันมีกลิ่นฉุนนะคะ
ค่ะ มะแขวนนะคะ
มะแขวนค่ะ
ผลมันจะออกตรงไหนอะ
ผลออกที่ปลายยอดค่ะตอนนี้เป็นช่อดอกไหมไม่แน่ใจเหมือนช่อดอกไหมบนยอดเลยค่ะ
อืม ก็จะมีหนามๆ
ใช่ค่ะเป็นต้น
อ๋ออ๋อใช่ใช่มีช่อดอกอยู่บนยอด
ตอนนี้กำลังเป็น
ค่ะ
ขอโน้มนิดนึงนะจ๊ะ
แก้ช่วยย่อย แต่งกลิ่นอาหารเมล็ด
กำลังออกดอกพอดี
ค่ะเนี่ย
บำรุงหัวใจ
เลย
มีดอกพอดี
จะมีผลประมาณ
เนี่ยที่มัน
ค่ะ
ผลที่กำลังจะเก็บได้ก็ประมาณช่วงพฤศจิกาค่ะ
โทษนะคะ
ค่ะ
อืม
มะแขวนเวลาหรือว่าเราไปเที่ยวที่น่านเนี้ยค่ะก็ต้องไปรับประทานไก่ไก่มะแขวน
ค่ะ
อื
ไก่ทอดมะแขวน
ม
ค่ะ
แต่ว่าที่มหาวิทยาลัยของเราแม่ฟ้าหลวงคือเราสกัดเอ่อน้ำมันจากเมล็ดมะแขวนซึ่งมีสรรพคุณก็คือช่วยลดอาการเอ่อบรรเทาอาการปวดของตามข้อเนี่ยค่ะปวดเมื่อยได้
อื ม
ตอนนี้เราก็ผลิตมาเป็นเอ่อขี้ผึ้งมะแขวนค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ที่ว่าใช้เดี๋ยวพาถึงแค่ตรงตรงเนินนี้ก็พอแล้ว
อืม
<laughs> เดี๋ยว
<laughs> คือ คือเอ่อ
ตอนนี้ทั้งทั้งทุกคนแบบว่าหน้าตาคือแบบว่า
<chuckles> เพราะว่าเดี๋ยวเราอะจะต้องพาไปชิม
ค่ะ
ขนม
ขนม
ค่ะ
ที่ในเมือง
ใช่
ไนท์บาซ่า
ค่ะตอนนี้เราก็มาออกแรงก่อนเราจะได้
ใช่
ได้รับประทานได้
เบิร์นก่อน ใช่ เพราะ
ได้เต็มที่
เพราะไม่งั้นเนี่ย เดี๋ยวแบบร้านเขาหมด
<laughs>
นะ
ค่ะ
อืม ไม่น่าเชื่อนะคะว่าเราเดินลงมาจากตรงนู้น <chuckles> มิน่า
ใช่ค่ะ จากตรงนู้น
<chuckles> ข้อ
เดินจากตรงโน้น
ข้อเท้าป้า <laughs> มีอาการมาก
เดี๋ยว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 เราได้ไปใช้ค่ะ
ๆ
ที่เพิ่งมาแขวนค่ะ ลดอาการปวดเมื่อย
<laughs> นี่คืออะไรคะส้มมือ
อันนี้คือต้นส้มมือค่ะ ก็คือเป็นเอ่อเป็นพืชที่อยู่ในตระกูลส้มชนิดหนึ่งนะคะ ผลของเขาก็คือจะมีรูปร่างลักษณะคล้ายนิ้วมือ วันนี้เราไม่ได้เจอผลจริง
นี่ค่ะ ค่ะ
เอ่อสรรพคุณในการใช้คือเราจะใช้เปลือกตรงนี้ค่ะ เป็นส่วนผสมของเอ่อยายาดมค่ะ
ยายาดม ยาดมส้มมือ
อืมส้มมือ
ค่ะยาดมส้มมือ
นะคะ
เดี๋ยว มันไม่ติดหน่วยเลยอะ
อืม นู่นน่ะค่ะ เราเดินลงมาจากตรงนู้นนะคะ แต่เราไม่ได้เดินลงมาตรง ๆ นะคะ เราอ้อมลงมาอีกนะคะ <laughs> เนี่ยค่ะ
เนี่ยค่ะก็มี
โอ้
กาแฟตรงนี้ก็
นั่น
นี่ถ้าเผลอถ้าเผลอหน้าหนาวนี่
จะสวยนะคะเนี่ยกาแฟตรงนี้ติดเยอะนะคะเนี่ย
ใช่
นี่กาแฟใช่ไหมคะ
ใช่อันนี้กาแฟอาราบิก้าจริงๆเรามีอีกเนินนึงปลูกรวบรวมกาแฟไว้อันนี้มาโชว์เฉยๆ
ใช่ อีต้นน่ะต้นกาแฟ นี่ค่ะ ต้นกาแฟ ใครที่ไม่เคยเห็นของจริงมาที่มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงนะคะ
มีต้นที่โชว์ให้พี่
นี่ค่ะ
พี่ผู้ดูไอ้ต้นที่ดอกดอกเหมือนลำดวน
นี่ เริ่มสุกแล้วด้วย
ไม่เอามันโรยไปแล้ว
นะคะ
เดือนที่แล้วเรา
ค่ะ
พอ
พอหอมปากหอมคอ
หอมคอไหมคะเดี๋ยว
ค่ะ
เดี๋ยว
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะ
ค่ะ
ตรงแต่แรงก็เดินได้แต่พวกพี่
พอ ไม่ เรา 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 เราล้อเล่น
เราล้อเล่น
ๆเราเราเล่นนะนี่เราไหว
<laughs> จริง
เราไม่ได้เป็นอะไรเลย
ๆใช่เราอะไหว เพียงแต่เดี๋ยวเราอะจะพาไปทาน
เออ ค่ะ
กันที่ในไนท์พลาซา
ในตัวเมืองเชียงรายค่ะ
เดี๋ยวเราเก็บไว้ทริปต่อไปใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเราคง
เราจะลงให้เป็นทริปเดียวกัน
มีโอกาสคงต้องมาอีก
ค่ะ
นะคะ
อยากเรียนเชิญค่ะเที่ยวเชียงรายต้องหลายรอบค่ะวันเดียวไม่จบค่ะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ โอเค
ค่ะ
นี่ มีเป็นสะพานไม้นะคะ ต้องให้อาจารย์นำไปก่อนเลย <chuckles> ให้อาจารย์ตรวจสะพานก่อน <laughs> นี่คะเดินแล้วก็จะได้แบบฟีลธรรมชาติมาก ๆ นะคะ ดีมากค่ะ เอาล่ะ <chuckles> รอให้ป้าชมพู่เดินมาค่ะ <laughs> ตอนลงอะไม่เท่าไรนะคะ
ตอนขึ้น
ป้าชมตอนขึ้นค่ะ ป้าชมนำเลยค่ะ <laughs> เอาล่ะค่ะ เดี๋ยวไปพบกันในตลาด
แต่ไม่ใช่บันไดเลื่อนบันไดเราเลื่อนเองเลื่อนเอง
<laughs> เอาล่ะ
ต้นมะเกลือนะคะ
นี่ ขึ้นมาก็เจอต้นมะเกลือ
มะเกลือผลติดอยู่เมื่อกี้เห็นแล้ว
อันนี้เป็นผลดิบใช่ไหม
นี่ค่ะ
ใช่ผลดิบผลผลสีเขียวนี่คือเราไว้ถ่ายพยาธิตรงนู้นนะคะ
คะ อ๋อนี่
อืมนี่ไง
แต่ถ้าเกิด
ผลดิบ
นี่ไงนี่สีเขียว
อยู่อยู่
ก็ผลตรง
อยู่นี่
ตรงนี้ค่ะ
นี้ค่ะ
มีไอ้ของเออใช่ใช่
อานี่ ๆ ๆ ๆ เดี๋ยว
ก็คือผลนี่เราไว้ทานไว้เป็นยาถ่ายพยาธิแต่ถ้ามันสุกสีดำแล้วเรามาย้อมผ้าค่ะเวลาแก่จัดมันจะเป็นสีดำเราถึงเราเรียกว่าเป็นย้อมสีดำมะเกลือค่ะ
ค่ะ ย้อม อ๋อ ค่ะ
ค่ะโอเคเดี๋ยวเราเดี๋ยวเดี๋ยวไปค่ะ
กินไม่ได้ใช่ไหม กินไม่ได้ใช่ไหมคะ?
กินได้ค่ะกินยาเป็นยาถ่ายพยาธิไปค่ะ
ยาถ่ายพยาธิไง
อ๋อ กินตอนเขียวเขียวก็คือเป็นยาถ่ายพยาธิ
ส่วนต้นนี้เป็นยาเบื่อ ใช้รากเบื่อเบื่อพวกปลาค่ะ
ยาเบื่อ
หางไหลแดง
ฆ่าแมลง
ฆ่าแมลง
ค่ะฆ่าแมลงได้
อืม โอเค นี่ที่อาจารย์บอกว่ามีสี่มีสี่สวนนี่แค่สวนเดียวนี่
ไม่ค่ะทั้งไมมีสิบสองค่ะ
มีสิบสองสวน
ตอนนี้เราเดินแค่หนึ่งในสิบสองอยู่ค่ะ
โอเค เพราะฉะนั้นคือสามารถใช้เวลาได้แบบหลายวันทีเดียว
หลายวัน
ถ้าเกิดเป็นคนที่ชอบธรรมชาติ แล้วก็ดูศึกษานะ อยากได้แบบว่าถ้าเกิดศึกษานะ
ค่ะ
มาดูแล้วก็มี คิว อาร์ code อีกหน่อยก็มี คิว เอ A
เอ อาร์ ค่ะ
เอ อาร์ code มี คิว เอ แล้ว
มี คิว เอ แล้วก็มี คิว ซี ค่ะ ส่วนต้นนี้
ฮะ
อันนี้สมุนไพรเสลดพังพรค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าอันนี้ชื่อมันก็คือเสลดพังพรตัวเมียนี่เสลดพังพรตัวผู้
อืม
เราอยากให้ชี้ให้ถึงความสำคัญของว่าชื่อว่าเวลาเราไปเลือกใช้
ค่ะ
เวลาบอกเสลดพังพรเนี้ยค่ะ ก็ถ้าไม่บอกตัวเมียตัวผู้เนี่ยการเลือกใช้มันก็
ต่างกัน
ก็ต่างกันเพราะมันคนละต้นกันเลย
ค่ะ แล้วใช้ต่างกันยังไงคะ
เราก็เลยบอกว่า จริงๆจริงๆแล้วเสลดพังพรตัวเมียคือเขาก็มีใช้แก้พวกปวดปวดเมื่อยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ติดตามตอนต่อไปเราจะพาไปทานอาหารในเมืองนะคะ
พวกเราคือทูป้าวาไรตี้
พักสักครู่แล้วเรากลับมาไปทานอาหารกันในเมืองค่ะ